จ้า วันว่าภาษาอังกฤษกันจ้า
จ้า
ภาษาลาว ภาษาลาว คือ คือให้ คือให้ ภาษาไทย ภาษาไทย Buffalo. How are you? ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ Buffalo. งัว ภาษาไทย วัว ภาษาอังกฤษ cow หมา ภาษาลาวว่าหมา ภาษาไทย หมา ภาษาอังกฤษ dog.
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเด้อค่ะพี่น้อง
นี่เด้อ
นี่ มาเบิ่งป่าข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ มาเบิ่งป่าข้าว โอ้ นี่ ใต้ฮ่มผักขี้เหล็กเด้อค่ะ นี่ มาเบิ่งป่าข้าว อยู่ใต้ฮ่มผักขี้เหล็ก ใส่ไปเบิ่งข้าว เบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งข้าว เบิ่งสดใส
เขาได้แล้วค่ะพี่น้อง
ข้าวงามเด้อค่ะพี่น้อง
มันมีปูและตัวเมียอันนี้นำ
ใส่มีอันใด นี่ ข้าวงามเด้อ โอ้ย
เขาบ่ให้เหยียบ เขาให้แต่ยืน
ธรรมชาติเด้อค่ะ อากาศบ้านนอกเด้อค่ะ ลมพัดฮวงข้าวเด้อค่ะ ข้าวดอกำลังสิได้เกี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง กำลังงามๆเลย นี่ก็มาพ้อกับน้องใหม่นี่ นี่น้องใหม่พามาเบิ่งนาเด้อพี่น้องค่ะ พี่น้อง น้องใหม่พามาเบิ่งนาข้าวเด้อค่ะ นี่นาข้าว ใส่นาข้าวเว้าให้พี่น้องฟังแหน่ น้องใหม่พามาเบิ่งนาข้าวบ่จ๊ะ ข้าวงามแฮงเนาะ
แม่น
ข้าวงามแฮงเด้อค่ะพี่น้อง
มันข้าวบ่ได้
ตัวนี้ข้าว
เขาให้แต่ยืน
อันนี้ข้าวเหนียวเด้อค่ะ ข้าวเหนียวงามแฮงค่ะพี่น้อง อุ้ย เนี่ยเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาเด้อค่ะนี่เด้อ นี่เด้อ พาไปเบิ่ง เออ พามาเบิ่งนี่ โอ้ย ข้าวอย่างงามเลยพุ้นนะ โอ้ย ข้าวเหนียวเด้อค่ะ ข้าวเหนียว บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ปลอดสารพิษแท้เด้อค่ะพี่น้อง ปลอดสารพิษแท้เด้อ
นี่เฮาเก็บไปกิน
ธรรมชาติ
เอาไปกิน ให้พี่น้องดู ให้เฮากิน
ข้าวงามเนาะ ข้าวน้องใหม่บ่ลูก
ข้าวน้องใหม่อะ
ข้าวงามจนว่า เบิ่งแต่ละ จ้า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนา ปัญหาผู้ใดอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยก็จะได้คิดฮอดบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ ลมพัดฮวงข้าว อากาศดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่แดด นี่ บรรยากาศดีมากเลย โอ้ นี่ นี่น้องใหม่พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
นี่เด้อ ข้าว
เม็ดข้าวเด้อค่ะ พามาเบิ่ง ใส่เอารวงข้าวยกขึ้นเบิ่งให้เบิ่งนะรวงข้าว โอ้ นี่รวงข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่น้องใหม่เก็บมาบ่คะ
เออ เก็บมาจากพุ้น
เก็บมาแต่ทุ่งนาเนาะ ออกมาเล่นอยู่ทุ่งนาบ่คะมื้อนี้
แม่น
อากาศดีเนาะ ลมเย็น
แม่มาตัว
เอ้ย ลมเย็น
บ้านเฮานั่นตัวคือกัน
เออ ลมเย็นว่อยๆ เนาะค่ะเนาะ
ก็ไปแม่นนั่น แต่บ้านต้องหาใบ
ค่ะ
หาใบ
จ้า ค่ะ
ของหนูนั่นเป็น 25 จะเป็นคนหา แต่อยู่บ้านหนูจะเป็นตัว
ค่ะ
หาใบ หนูตื่นขึ้นมาไปเต่าไปโรงเรียน
เก่งเนาะ
แต่ตอนแค่นี้ ถ้าแม่มาเก็บคนนั้นได้รางวัลไปอันหนึ่ง จากคลิปนี้ คนนั้นแต่กดไลค์ให้ลงคลิปใหม่ๆ ให้พวกเราได้นะกันเถอะ สำหรับคลิปนี้ ให้เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ